อ่ะก็ในวันนี้นะครับผมผมจะมาสอนทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะครับผมเพิ่มยอดไลค์นะครับผมของในตัวโพสต์หรือภาพของใน ig ตัวเองกันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนก็จะเป็นยังไงนะผมเดี๋ยวให้มารับชมแล้วก็รับฟังผมกันไปได้แบบง่ายๆกันได้เลยอ่าก่อนอื่นเลยนะครับผมให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ KMM-TH กันนะครับผมเดี๋ยวผมจะมีลิงก์ของเว็บไซต์ไว้ให้ผมก็คนดูสามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานกันแบบง่ายๆกันได้เลยนะครับผมไม่ต้องยุ่งยากในการค้นหาเนาะได้เข้ามากันแล้วนะผมที่ในตัวของเว็บไซต์นะครับผมก็จะมีให้ได้ลงชื่อใช้งานแล้วก็สมัครสมาชิกสำหรับเผื่อใครถ้าผมที่ไม่มีสมาชิกที่ในตัวของเว็บไซต์ผมสามารถที่จะกดสมัครสมาชิกที่อยู่ตรงด้านบนนี้กันไปได้นะผมเพื่อทำการสมัครเพื่อให้ได้ใช้งานกันเนาะ อ่าได้เข้ามากันแล้วที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกนะผมเขาจะมีหน้าต่างเป็นแบบนี้ให้กับเรา สามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาทำการสมัครสมาชิกกันไปได้นะครับผมจะมีให้ได้กรอกชื่อกรอกข้อมูลกันไปแบบนี้นะผมที่ไม่จำเป็นต้องเป็นชื่อจริงๆ ก็สามารถที่จะสมัครกันไปได้ หรือว่าหากใครที่มีบัญชี Google Gmail ก็สามารถที่จะสมัครผ่านบัญชี Google Gmail กันแบบง่ายๆกันได้ด้วยเนาะการขั้นขั้นตอนในการสมัครก็ไม่ได้ยากหรือซับซ้อนอะไรเลย หรือใครที่มีบัญชีกันอยู่แล้วก็ยังให้ได้สามารถที่จะกดย้อนมาแล้วก็ลงชื่อใช้งานไปได้เลย อ่ะแล้วก็ก่อนอื่นกันเลยนะครับผมให้เราได้เข้ามานะครับผมที่ตัวของเว็บไซต์นะผม KMM-TH กันเนาะก็เราได้เข้ามากันแล้วผมที่ในตัวของเว็บไซต์ KMM-TH หน้าต่างแรกของเขาจะเป็นแบบนี้กันเลย จะมีหมวดหมู่และบริการให้เรานะผมได้สามารถที่จะมาเลือกใช้งานทำการกันได้เป็นแบบนี้กันนะครับผมแล้วก็จะมีหมวดหมู่แพลตฟอร์มให้กับเราได้เลือกกันได้ด้วยเนาะอย่างในวันนี้นะผมเราเป็นการเพิ่มยอดไลค์ของในตัวโพสต์ของเราเองนะผมทีนี้เราก็จะมาเลือกที่แพลตฟอร์มของ ig เรากันไปก่อนนะครับผมทีนี้เราก็ค่อยมาเลือกที่ตัวหมวดหมู่ที่เราต้องการจะทำการกันนะครับผมในวันนี้ก็คือ การเพิ่มยอดไลค์ในส่วนของตัวโพสต์ ig หรือภาพเนาะก็เลื่อนหาดูกันเลยนะผมที่อยู่ตรงด้านล่างนี้ผมจะขอเลือกเป็นหมวดหมู่ที่สองนี้เลยก็ให้กดคลิกเข้าไป พอเลือกกันได้แล้วที่ตัวหมวดหมู่แบบนี้มาเลือกกันต่อที่ตัวของบริการบริการก็คือ rate ราคานะครับผมผมจะขอเลือกเป็นอันแรกนี้เลยก็ให้ได้กดคลิกเข้าไปเลย ได้พอเลือกกันได้แล้วที่ในตัวหมวดหมู่และบริการกันได้แล้วแบบนี้ ทีนี้ให้เรานะผมได้กดย้อนมาที่ในตัวของโพสต์หรือภาพของ ig เราเองนะผมเพื่อมาทำการคัดลอกลิงก์ได้ลิงก์กันมาแล้วทีนี้ให้ลิงก์มาวางกันไปเลย แล้วพอได้วางลิงก์กันได้แล้วทีนี้ก็มาใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มกันไปนะครับผมแล้วพอได้เสร็จทางนี้แล้วก็จำนวนได้แล้วประมาณนี้ ทีนี้ก็ให้เรานะผมได้มากดสั่งซื้อตรงด้านล่างนี้กันไปได้เลยเนาะอ่ะก็จะง่ายๆประมาณนี้เลยนะผมสำหรับขั้นตอนในการทำเราพอสั่งซื้อกันไปแล้วก็ยังจะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกแบบนี้ ให้เราได้ดูกันได้ด้วยนะผมว่าสั่งซื้อกันไปเสร็จแล้วเนาะและนอกเหนือจากนี้ยังสามารถที่จะกดคลิกเข้ามาที่ตรงด้านล่างนี้กันก็ได้ผมหรือว่าจะกดเข้ามาในประวัติการสั่งซื้อก็ได้เนาะเพื่อที่จะเข้ามาเช็คดูกันได้นะครับผมว่าออเดอร์ที่ได้สั่งซื้อกันไปแล้วนะครับผมเมื่อกี้เป็นยังไงกันบ้างหรือว่ามีการยกเลิกขัดข้องอะไรยังไงไหมและถ้าหากว่าไม่ได้การเอ่อมีข้อผิดพลาดหรือยกเลิกยังไงนะผมเขาก็ได้แจ้งบอกสถานะของตัวออเดอร์มาประมาณนี้กันเลยเนาะอย่างผมก็แจ้งบอกกันมาว่ารอดำเนินการเราก็รอตามที่เขาได้แจ้งบอกกันไปก่อนได้เลยสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อน หรือสำหรับเผื่อใครที่เข้ามาใช้งานทำการซื้ออะไรกันไปผมหรือว่าจะเข้ามาทำตามผมในตัวของเว็บไซต์เนาะและเข้ามาตั้งแต่หน้าแรกนะผมขั้นตอนในตรงด้านนี้เนาะอาจจะไม่มียอดเงินในตรงด้านนี้พอเข้ามาใช้งานไปครั้งแรก หรือสำหรับใครที่ยอดเงินหมดกันไปแล้วนะครับผมก่อนอื่นที่จะมาใช้งานขั้นตอนอะไรที่ผมได้บอกกันไปก่อนหน้านี้ สามารถที่จะกดเข้ามาที่หน้าต่างของการเติมเงินอยู่ตรงด้านนี้กันก่อนได้นะครับผมก็จะเป็นหน้าต่างในการเติมเงิน ให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆเพราะถ้าหากว่าเราได้เข้ามากันแล้วถ้าผมรู้จักแล้วก็สะดวกช่องทางไหนนะผมในการเติมเงินที่เขามีอยู่กันแล้ว ห้า ช่องทาง เราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็มาเลือกทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆกันได้ด้วยนะครับผมอยู่ตั้งห้าช่องทางกันเลยมีทั้งอั่งเปา Wallet นะผมคริปโตมัสนะครับผมหรือว่าจะเป็นชิวเพย์หรือจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะผมหรือว่าจะเป็นโอนเงินแบบได้สลิปก็สามารถที่จะเลือกกันได้นะผมหากเราสะดวกช่องทางไหนอ่ะหรือว่าสำหรับใครผมที่ได้เข้ามาใช้งานต่างๆกันไปแล้วในตรงเว็บไซต์นะครับผมเติมเงินไปเสร็จแล้วใช้งานการสั่งซื้ออะไรกันไปแล้วผมออเดอร์อาจจะมีข้อผิดพลาดหรือว่ามีการล่าช้าขัดข้องอะไรยังไงนะผมสำหรับคนดูที่เกิดมีข้อผิดพลาดตามที่ผมได้บอกกันไปผมสามารถที่จะให้กดย้อนกลับมาที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันได้นะผมแล้วเขาจะมีหัวข้อการติดต่อแอดมินโดยที่ตรงนี้นะผมให้กับคนดูสามารถที่จะกดเข้าไปกันได้ผมเพื่อมาทำการแจ้งหรือให้มาติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้นะครับผมนอกจากการใช้งานในตัวเว็บไซต์กันแล้วเติมเงินไม่เข้าหรือว่าเงินมีปัญหายังไงก็สามารถที่จะเข้ามาแจ้งได้เหมือนกันนะผมโดยรวมถ้าหากว่าใช้เว็บไซต์แล้วมีปัญหาขัดข้องเนาะอ่ะเขาจะมีช่องทางได้เลือกอยู่สองช่องทางในการแจ้งปัญหาด้วยนะผมจะเป็นตัวช่วยเหลือหรือจะเป็นช่องทางไลน์หากเราสะดวกที่จะติดต่อช่องทางไหนก็มาเลือกกันได้เลยนะผมเพื่อทำการแจ้งปัญหาแอดมินหรือใครที่สั่งซื้อตามผมกันไปแล้วแบบปกติแล้วผมอยากจะดูยอดกันแล้วมากกว่าว่าจะขึ้นมาหรือยังหรือว่าจะเป็นยังไงก็สามารถที่จะกดย้อนมาดูกันได้ผมที่ในตัวของโพสต์หรือภาพของ Facebook เอ่อของ ig ตัวเองกันนะครับผมว่าตอนนี้จะเพิ่มขึ้นมาหรือยังเนาะเอ่อก็ของเดิมในตัวของโพสต์ ig ผมนะผมก็จะมีอยู่ที่สามเนาะเดี๋ยวผมจะลองดีหน้าจอเช็คดูกับท่านผู้ชมเลยดีกว่าว่าจะขึ้นมาหรือยังอ่าก็เหมือนได้ยังไม่ขึ้นมาทันทีนะครับผมเราก็ไม่ต้องใจร้อนหรือว่าตกใจกันไปเนาะ ก็ในการสั่งซื้อนะครับผมถ้าหากว่าสั่งซื้อกันไปแล้วไม่ได้ขึ้นมาทันทีแบบนี้นะผมไม่ต้องไปใจร้อนหรือว่าตกใจกันไปนะเพราะในการสั่งซื้อบางทีเขาอาจจะค่อยๆขึ้นมาให้กับเราหรือบางทีสั่งซื้อกันไปแล้วเขาอาจจะยังไม่ขึ้นมาเลยอาจจะต้องรอถึงเวลากำหนดสักนิดนึงนะผมรอพอถึงเวลาเขาอาจจะค่อยขึ้นมาทีเดียวให้กับเราแล้วก็ค่อยรอหรือว่าค่อยเช็คกันไปก่อนได้ถ้าผมจะโคไม่ต้องไปใจร้อนเนาะอย่างผมก็อาจจะขึ้นอย่างที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้นะผมหรือว่าอาจจะขึ้นมาเรื่อยๆก็คอยรอกันไปก่อนได้ผมไม่ต้องไปใจร้อนหรือตกใจกันมากเนาะอ่ะหรือว่าในระหว่างนี้นะผมที่เราได้สั่งซื้อกันมาแล้วในแบบนี้นะครับผมอาจจะรอกันอยู่แล้วก็เกิดสนใจนะครับผมอยากจะดูหัวข้ออื่นเพิ่มเติมมากมายอะไรนะผมในตรงเว็บไซต์ก็มีหัวข้อให้ท่านผู้ชมได้กดเข้ามาได้ดูกันได้ประมาณนี้เพื่อไปฆ่าเวลากันก็ได้นะผมไม่ต้องไปใจร้อนรีบมากเนาะหรือใครที่เข้ามาใช้งานกันแล้วสั่งซื้อกันไปแล้วยอดอาจจะขึ้นมาทันทีแล้วนะผมได้เห็นกันแล้วว่าขึ้นมาจริงๆอยากจะลองแนะนำให้กับเพื่อนหรือคนรู้จักให้เขาได้เข้ามาใช้งานทำตามเองดูลองกดเข้ามาที่หัวข้อตรงด้านนี้กันได้ผมสำหรับใครที่มีเพื่อนมีคนรู้จักแล้วอยากจะแนะนำแค่เพียงได้กดเข้ามากันได้แล้วนะผมก็จะมีหัวข้อการแนะนำเพื่อนนะผมเป็นแบบนี้แล้วก็แล้วก็จะมีลิงก์อยู่ที่ตรงด้านนี้นะผมอยู่ให้เราได้สามารถที่จะคัดลอกนะครับผมเพื่อไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักเพื่อเป็นการแนะนำให้เขาได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันแบบโดยตรงกันได้แบบง่ายๆกันได้เนาะเผื่อว่าสนใจจะแนะนำเพื่อน อ่ะหัวข้อเว็บไซต์มีเยอะแยะมากมายเลยนะผมอยากจะดูหรือว่ายังไงก็ลองเข้ามาดูกันก่อนได้ผมเดี๋ยวตอนนี้ผมมาพาท่านผู้ชมโฟกัสที่ส่งยอดดีกว่านะผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลายังไงเอาละตัดภาพไปเจอกันอีกทีตอนนี้ยอดมันขึ้นเยอะแล้วหรือว่าขึ้นเสร็จเลยก็แล้วกันเนาะ อ่ะเราก็กลับกันมาจากเมื่อกี้นะครับผมเดี๋ยวเราได้ทำการซื้อกันไปแล้วนั่งรอสักครู่เลยเนาะตอนนี้นะครับผมยอดไลค์ของในตัวโพสต์หรือภาพใน ig ของเราผมเขาก็ได้เพิ่มขึ้นมา เสร็จไปเรียบร้อยแบบนี้กันแล้วนะครับผมและแถมเป็นขั้นตอนในการทำก็จะง่ายๆประมาณนี้กันเลยด้วยนะผมเผื่อว่าใครที่เข้ามารับชมกันแล้วยังไม่ทันได้เข้ามาทำตาม สามารถที่จะให้เข้าไปใช้งานในตัวของเว็บไซต์กันได้แบบง่ายๆผ่านลิงก์ที่ผมได้แปะไว้ให้กันก็ได้เลยเนาะหรือใครที่เข้ามาใช้งานทำการกันอยู่แล้วและดูคลิปจนจบถึงตอนนี้นะครับผมสำหรับในวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดมากแล้วเนาะสำหรับใครที่ดูจนถึงตอนนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันได้ด้วยนะผมหากว่าชอบคลิปวิดีโอของวันนี้เนาะก็เป็นกำลังใจให้กับผมนะผมเผื่อว่าจะมาสอนทริคดีๆอะไรกันอีกนะครับผมแล้วในวันนี้ผมไม่มีอะไรมากแล้ว ก็ขอบคุณสำหรับในการรับชมด้วยนะผมก็ขอบคุณนะครับ